วิถีคนบ้านบ้าน แบบพอเพียง นำเสนอเนื้อหาและเรียบเรียง ความพอเพียงเผยแผ่ สู่ผู้ฟัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ ให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยน ให้ทุกท่านได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ และท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ ครับสำหรับวันนี้ทางช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงนะครับ ก็ จะมีหัวข้อมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง อาการทำตลาด นะครับ ในการเลี้ยงเป็ด บาร์บารี่หรือว่าเป็ดเทศผสมกับบาร์บารี่นะครับ ว่า เราควรจะต้องมีประสบการณ์ ต้องมีความรู้ ในเรื่องของการทำตลาด แล้วก็ความรู้ในการเลี้ยงเป็ดอย่างไรบ้างนะครับ ครับสำหรับเรื่องแรกเลย นะครับสำหรับท่านที่จะเลี้ยงเพื่อเป็นการสร้างรายได้ หรือว่าเลี้ยงเพื่อ การทำตลาดนั้นนะครับ เราก็ต้องมี connection นะครับ หรือว่า เราก็ต้องมีฟาร์ม นะครับ ที่เวลาเราเลี้ยงเนี่ย เราสามารถส่งต่อให้กับฟาร์ม นะครับ ส่งขายให้ฟาร์มได้นะครับ แล้วก็มีข้อตกลงกันที่ชัดเจน นะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องของ สายพันธุ์นะครับ เราก็ต้องเลือกฟาร์ม นะครับ ที่สามารถ คัดเลือกสายพันธุ์ที่ดี ให้เราแล้วมีการดูแลนะครับ และ ถ่ายทอดความรู้และองค์ความรู้นะครับ ในในการดูแลเป็ด เป็ดเทศหรือเป็ดเทศผสมบาร์บารี่นะครับ ในการทำตลาด เพื่อให้ เป็ดเหล่านั้นนะครับ ได้ได้น้ำหนักไม่เป็นโรคนะครับ และสามารถ มีการ ส่งขายต่อ ฟาร์มใหญ่นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าในการเลี้ยงเป็ดนั้นถ้าเราไม่มีการตลาดที่ชัดเจนนะครับ เรื่องของอาหารเรื่องของสถานที่นะครับ เราก็ต้องมีการลงทุนด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณา อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นตั้งแต่ที่เป็ดเริ่มจะ ฟักไข่กกไข่ นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการดูแลยังไงนะครับ แล้วก็จนเจริญเติบโตแล้วก็ถึงขั้นตอนการเข้าฟักนะครับ จนไปเป็นลูกเป็ดนะครับจะมีวิธีการยังไงเราจะสร้างโรงเรือนยังไงนะครับจริงๆอย่างของทางช่องเองนะครับการสร้างโรงเรือนเนี่ยก็จะไม่ให้ปลอดโล่งนะนะครับไม่ แออัดเกินไปนะครับทำให้ลมพัดผ่านนะครับ แล้วก็อยู่ในร่มนะครับแล้วช่วงนี้ก็ช่วงอากาศร้อนจัดนะครับเรื่องน้ำนะครับต้องสะอาดอยู่เสมอเรื่องอาหารนะครับต้องใหม่อยู่เสมอ นะครับ นี่นะครับการดูแลแบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เป็ดไก่หรือว่าเป็ดของเราเนี่ยก็จะสมบูรณ์แข็งแรง นะครับแล้วก็สามารถส่งต่อให้กับฟาร์มนะครับ ที่เป็น connection ของเรานะครับหรือว่าที่เราจะขายส่งต่อไปนั้นนะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเลี้ยงเป็ดเพื่อการทำการตลาด นะครับเราสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนทางช่องได้หรือว่าศึกษาจาก YouTube จากคู่มือ นะครับ แม้แต่ทางช่องเองนะครับก็ได้ความรู้และได้ประสบการณ์ นะครับก็จากการออกไปถ่ายทำนั่นเองนะครับ แล้วก็นำความรู้เหล่านั้นนะครับมาปรับใช้ใน การเลี้ยงเป็ดของตัวเองนะครับเริ่มต้นก็ ไม่ไม่เลี้ยงเยอะนะครับเลี้ยงเพื่อเป็นอาหารนะครับแล้วก็ เลี้ยงเพื่อแบ่งปันพอเริ่มจำนวนเยอะมากขึ้นนะครับก็อาจจะ ในพื้นที่นะครับอาจจะเข้าใจและจะรู้ว่าเรามีเป็ดนะครับอาจจะเป็นเป็ดเนื้อพวกนี้นะครับแล้วก็ทยอยมาก็จะเป็น ขายลูกเป็ดพวกนี้นะครับค่อยๆทำตลาดเล็กๆไปก่อนเพื่อเป็นการศึกษาตลาดนั่นเองนะครับยังไม่ต้องไป ลุย หรือว่าไปแบบเกี่ยวส่งฟาร์มใหญ่ๆเพราะว่าความเสี่ยงเริ่มสูงนะครับให้เราเรียนรู้ การทำตลาดเล็กๆก่อนหรือว่าถ้าใดที่มี connection ที่ดีอยู่แล้วนะครับก็สามารถ เชื่อมต่อหรือพูดคุยกับทางฟาร์มใหญ่ได้นะครับ ครับสรุปก็คือเราต้องมีความรู้มีประสบการณ์นะครับในเรื่องของการทำตลาดนั่นเองนะครับถ้าไม่มีก็ค่อยๆทำไปทำจากจุดเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็ขยาย เป็น ตลาด ตลาดใหญ่ต่อไปนะครับ ครับ หากท่านใดมีประสบการณ์ที่แตกต่างไปออกจากช่องนะครับก็แนะนำและแลกเปลี่ยนกันมาหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ เมื่อเรามีความรู้มีประสบการณ์ดีๆเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆครับเพื่อให้สมาชิกและเพื่อนๆนะครับของช่องนะครับได้พัฒนาและ สามารถสร้างอาชีพให้กับตัวเองและครอบครัวต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ